สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนะครับ มาพบกับ ผมเช่นเคยนะครับ บูรพาพระเครื่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีนะครับ พระพิฆเนศนะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับที่เรานำพระพิฆเนศทั้งสององค์นี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็เพราะว่า พระพิฆเนศทั้งสององค์นะครับ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ใน ท้องตลาดนะครับสำหรับผู้นิยมพระเครื่องทั่วไปนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดในแต่ละองค์เลยนะครับสำหรับองค์แรกนะครับ ก็เป็นพระพิฆเนศวัดดอนนะครับ เนื้อโลหะนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ เรามา ดูรายละเอียดทางด้านหน้าเลยนะครับ ทางด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นว่า พระพิฆเนศองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ มีการใช้งาน ผ่านมานะครับ แล้วก็มีคราบนะครับ ติดอยู่ตามซอก ต่างๆนะครับ ตามริ้วรอย ร่อง นะครับ ตาม องค์ของพระพิฆเนศนะครับ มาดูทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีลักษณะร่องรอยการตะไบเก็บแต่งนะครับ เพื่อความ เรียบร้อยนะครับ ขององค์พระนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะของรอยจานนะครับ รอยจานอักขระนะครับ รอยจานอักขระนะครับ แล้วเราก็มาดูทางด้านฐานขององค์พระพิฆเนศนะครับ ก็จะมีลักษณะการอุดกิ่งนะครับ อุดกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเขย่าดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงกิ่งนะครับ ได้ยินเสียงกิ่ง แล้วน้ำหนักของพระพิฆเนศองค์นี้นะครับ มี ลักษณะ หนักและหน่วงมือนะครับ หนักและหน่วงมือนะครับ อาจจะมีส่วนผสมของทองคำผสมอยู่ด้วยนะครับ หากผู้ใดนะครับศึกษามาก็จะรู้ว่า พระพิฆเนศองค์นี้นะครับ มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ หรือศึกษานะครับ ผมก็ยินดีนะครับ แบ่งให้เช่าบูชาในราคาเป็นกันเองนะครับ เรามาดูองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปเป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผง จะมีลักษณะสีออก ดำๆนะครับ ดำๆนะครับ ด้านหลังก็ มีลักษณะเหมือนรอย จานอักขระนะครับ ตรงฐานขององค์พระก็เช่นกันนะครับ มีรอยจานนะครับ แล้วก็มีการอุดกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะเขย่ากิ่งให้ได้ยินนะครับ นี่ครับ จะมีเสียงกิ่งนะครับ ผงก็จะมีลักษณะน่าจะเป็นผงพุทธคุณหรือผงยานะครับ หากผู้ใดศึกษามานะครับ ก็จะรู้ว่าเป็นผงชนิดใดนะครับ เป็นอุดกิ่งแบบไหนนะครับ ทางเรานะครับก็ยินดีให้เช่าบูชานะครับ สำหรับผมนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ บูรพาพระเครื่องทำคลิปต่อไปมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันนะครับ สำหรับพระทั้งสององค์นี้นะครับ ผู้ใดสนใจเช่าบูชาก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ หรือติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับ ทางเราก็จะติดต่อกลับไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตาม รับชมและเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ บูรพาพระเครื่องนะครับ เราก็ฝากช่องบูรพาพระเครื่องนะครับ ให้กดติดตามมาเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ